สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ Minecraft นะครับผม เปลี่ยนเกมบ้าง เรามาเล่น Minecraft กันดีกว่า แล้วเซิร์ฟที่เราอยู่ในวันนี้ครับผม ทุกคนน่าจะเห็นชื่อนะครับ สีเลิศนั่นเองครับ เซิร์ฟก็เป็นเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟที่
พี่เจมส์นะครับหรือ Baby Jolly Star นะได้สร้างเซิร์ฟนี้ขึ้นมานะ
แล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป ที่ แล้ววันนี้ครับผมจะไม่ได้พาทุกคนไป ทัวร์สีเลิศนะครับ แต่ผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับผมไปบุก dungeon ที่ตำบลหนองตะกูลนะครับผมก็หนองตะกูลจะเป็นตำบลหนึ่งในเซิร์ฟนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปบุกกันเลยครับ
ก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของการเดินทางไปหนองตะกูนะ ก็ผมจะเร่งวิดีโอแล้วกันเพื่อที่จะไม่ให้มันยาวเกินไปนะ
ก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หนองตะกูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสถานที่ในการฟาร์มมอนภายในวันนี้นะ เดี๋ยวเรารีบลบเรือกันเดี๋ยวเรารีบเก็บเรือกัน นี่ เก็บเรือทันระบบเก็บขยะนะครับเซิร์ฟนี้มีระบบลบขยะด้วยนะครับบอกไว้ก่อน ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หนองตะกูลนะครับเราก็จะเดินไปตรงนี้นะครับเส้นทางนี้ ขึ้นไปทางฝั่งนี้นะครับผม เอาละ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะยังไม่ถึงแต่ใกล้ละ นี่นะครับผมแล้วก็มาถึงกันแล้วครับกับนี่ฟาร์ม dungeon ครับแห่งเดียวในสีเลิศ โอ้ยซึ่งบอกเลยนะครับว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมกลัว monster มาก แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพิชิตความกลัวนะครับด้วยการ ลงไปบุก dungeon ครับทุกคน พร้อมยังครับ พร้อมกันยังกับเสียงกรีดร้องที่ทุกคนร้องขอ โอ้ยน่ากลัวไหว เฮ้ยซอมบี้มาเพียบ มา อุ้ย เฮ้ยกูกลัวมึงกล้าๆดิ มึงเจอกูอีก เฮ้ยไอ้ ไอ้ อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะตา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 ย เฮ้ยเราอย่าเพิ่งกลัวครับเราอย่าเพิ่งกลัว เฮ้ยแต่เราได้นี่เนื้อซอมบี้มาแล้วครับหนึ่งเนื้อ เราเก็บไว้ก่อนเป็นวัตถุดิบนะครับเอาไปขายได้ขายได้ราคาดีอยู่ โดน ไม่มีซอมบี้ อุ้ย อุ้ยกูจะตายกูจะตาย กูจะตายใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูจะตายกูจะตายอุ้ยนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยได้เนื้อสองเลยรอบนี้คุ้ม อุ้ยมี creeper เว้ยมาดิ creeper อุ้ย มันจะระเบิดมันจะระเบิด เอากูตาย นี่เนื้อซอมบี้ขายเท่าไหร่วะ เฮ้ยได้ 5M หมด ไม่คุ้มกับการเสี่ยงตายเลย
Let's go. ขยับ